ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับท่านเป็นประจำนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาวันเสาร์ด้วยนะครับ มีวันอาทิตย์ที่ผมต้องขออนุญาตทำในเวลาบ่าย นะครับ บ่ายโมง ถึงบ่ายสองโมงยกเว้นบางอาทิตย์ผมอาจจะ สลับขึ้นมาเป็นตอนเช้า ผมจะต้องดูเวลา ภาระหน้าที่การงานอย่างอื่นนะครับ เดือนมิถุนายนอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนวันอาทิตย์มาเป็นเวลาเช้าก็เป็นได้นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะ กราบเรียนท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าเพื่อจะได้ติดตามกันต่อไป วันนี้เนี่ยผมก็จะมากราบเรียนเรื่อง งบประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี่ผ่านแล้วนะครับ แล้วจะแก้ปัญหาโควิดได้ไหมไอ้คำว่าแก้ปัญหาโควิดนี่นะฮะ มันหมายรวมสามอย่างนะครับ ก็คือ ทางด้านโรคภัยไข้เจ็บ ทางด้านเศรษฐกิจ และทางด้านสังคมนะฮะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ในวันนี้เนี่ยผมต้องกราบขอบพระคุณ บุคลากรทางด้านแพทย์ทุกท่านนะฮะในประเทศไทยรวมทั้งอสมด้วยเนี่ยทุกท่านเลยนะครับ ท่านได้ทุ่มเทเสียสละอย่างเต็มที่เลยนะครับทำงานอย่างสุดจิตสุดใจ เพื่อสู้รบปรบมือกับโรคโควิดนะฮะซึ่งผลปรากฏก็เป็นที่น่าประทับใจ ของคนทั้งประเทศไอ้นี่เป็นผลงานของ คณะบุคคลทางด้านสาธารณสุขนะฮะ ไม่ใช่เป็นผลงานของรัฐบาล และขณะเดียวกันก็เป็นผลงานของประชาชนไทยทั้งประเทศที่สามัคคีกันปฏิบัติ ถูกต้อง ตามหลักการทางการแพทย์นะครับ ก็คือกินร้อนช้อนกูอยู่ห่างล้างมือ สวมแมสไม่แตะใบหน้า คือถ้าเคร่งครัดอย่างนี้ได้ตลอดเนี่ย ผมมั่นใจฮะกระทั่งวัคซีนจะออกมาช้านี่นะครับ เราก็มั่นใจนะครับว่าถ้าปฏิบัติมาตรการทั้งหกข้อได้อย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ยโควิดไม่ระบาดครั้งที่สองฮะและขณะเดียวกันแล้วก็ปิดประเทศ มันไม่มีทางที่จะโผล่หัวขึ้นมาได้เลย ถ้าเราปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด ขณะนี้เนี่ยตัวเลขยืนยันมา สามสัปดาห์แล้วครับ เมื่อวานนี้ตัวเลขก็ยังบอกสี่รายที่ ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยมาจากต่างประเทศทั้งหมดฮะมาจากกาตาร์มาจาก ซาอุดี นะครับ แล้วมาจาก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นต้น และนี่กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะจากอังกฤษเนี่ยตอนเช้าผมดูข่าวเนี่ยสองร้อยสิบคนเนี่ยก็มีอุณหภูมิสูงอยู่ยี่สิบกว่าคนนะฮะ แล้วก็ที่ทยอยกันมาแต่ละประเทศประเทศซึ่งเราต้องรับนะฮะเพราะเป็นพี่น้องคนไทยของเราด้วยกันทั้งหมด เราต้องรับนะฮะ ยังมีอีกเป็นหมื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาพี่น้องที่กลับมาจากต่างประเทศนี่นะครับคนไทยเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะพาเชื้อติดเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะถ้ามีตัวเลขขึ้นมาเนี่ย เจ็ดบ้างแปดบ้างเก้าบ้างห้าบ้างบางทีสิบเอ็ดบ้างสิบสองบ้างไม่ต้องตกใจเพราะเป็นพี่น้องคนไทยที่มาจากต่างชาติเนี่ยจากต่างประเทศนี่เป็นการยืนยันเลยนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่เปิดประเทศได้ ดังนั้นเนี่ยนะไอ้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย โดยโดยการร่วมมือกัน ระหว่างบุคลากรทางด้านแพทย์ กับพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศที่ให้ความเข้มงวดกวดขันในเรื่องมาตรการหกประการเนี่ยโรคมันสงบอยู่แล้วฮะเพราะใน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี่นะครับ ต้องทุ่มไปในเรื่อง แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่มันตกต่ำอย่างสาหัสจนกระทั่งสภาพัฒน์นี่ไม่กล้าที่จะออกมาแถลงตัวเลขนะครับว่า จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สองของประเทศไทยเป็นอย่างไร ผมทราบจากอดีต รัฐมนตรีคลังท่านหนึ่งท่านบอกว่าลบสิบแปด แล้วสสพรรคประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งเนี่ยที่อภิปรายในสภาท่านให้ตัวเลขสองตัวคือตัวตัวที่ไม่เลวนักก็คือลบสิบตัวที่เลวร้ายก็คือลบสามสิบสสประชาธิปัตย์คนนั้นเขาบอกว่าลบยี่สิบเพราะนั้นมันก็ตรงกับที่อดีตรัฐมนตรีคลังบอกไว้ว่าลบสิบแปดเพราะนั้น จี ดี พี มันดิ่งเหวฮะคำถามก็คือคุณจะใช้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยแก้ปัญหาดิ่งเหวได้ไหมครับไอ้เรื่อง จี ดี พี เรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทยนี่แย่นี่ได้ไหมครับ ผมดูแล้วนี่นะครับเป็นไปได้ยาก คือไอ้ปัญหาเศรษฐกิจกับปัญหาสังคมนี่มันคู่กันนะเพราะหากว่าคนเนี่ยไม่มีเงินในกระเป๋าเนี่ยคนอดอยากยากจนสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ยไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนะใครมันจะไปทนหิวฮะ เขาก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนฮะแล้วคนไทยเนี่ย ด้วยความเคารพจริงๆผมอเนจอนาถใจพอ ไม่มีทางไปเนี่ยท่านก็จะคิดถึง ตัดช่องน้อยแต่พอพอตัวที่จริงมันต้องมันต้องมาช่วยกันคิด แก้ไขฮะอย่าไปตัดช่องน้อยแต่พอตัวเลยเรามาช่วยกันคิดแก้ไขก็คือต้องเรียกร้องต่อรัฐบาล เพราะรัฐบาลนี่กุมเงินอยู่ในมือตั้ง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี่คุณใช้ได้เยอะเลยนะครับถ้าคุณใช้ดีจริงๆแต่ดูจากตัวเลขที่เมื่อวานผมติดตามข่าวดูนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยมี พรรคก้าวไกลนี่ต้องขอบคุณพรรคก้าวไกลนะเขาเตรียมข้อมูลมาดีเขาชี้ชัดเลยนะครับว่า ไอ้ตัวเลขที่จะไป ช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะ ห้าแสนล้านเนี่ยนะครับปรากฏว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย ตัวเลขทั้งหมดนี่มัน ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้านนะ ไอ้เนี่ยเป็นตัวเลขหนี้หรือภาระหนี้สินเนี่ยที่ต้องแบก นะ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้านแปลว่าไอ้งบก้อนนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยไปช่วยเขาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เมื่อไปเปรียบเทียบกับ พยุงหุ้นกู้นะฮะหุ้นกู้เนี่ย นี่คือฉบับที่สาม เอส เอ็ม อี นี่คือฉบับที่สอง ไปพยุงหุ้นกู้เนี่ย สี่แสนล้านเนี่ย นะฮะทาง คุณนาทีพัฒน์ นะครับกุลเศรษฐ์ เศรษฐี ขอประทานโทษนะครับผม อ่านอ่านไม่ไม่ชัดเจนเอาเป็นณัฐีพัฒน์ก็แล้วกันพรรคก้าวไกลต้องขอบคุณนะครับท่านในตัวเลขดีมากนะท่านบอกว่า หุ้นกู้นี่มันมี แปดจุดเก้า แสนล้านฮะ ตัวเลขนะฮะที่มันจะถึงดีลอะไรประมาณเนี้ย ในระยะใกล้ๆนี้ปรากฏว่า รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยโดยใช้งบ พลก หนึ่งจุดเก้า ขณะนี้เป็นพรบแล้วนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าสภารับรองสภาผู้แทนราษฎรรับรองเพราะนั้นเอาเป็นงบ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านก็แล้วกันในนี้เนี่ย มี สี่แสนล้านที่จะไปพยุงหุ้นกู้ หุ้นกู้นี่มี ตัวเลขอยู่ที่ แปดจุดเก้า แสนล้านเพราะนั้นเมื่อเทียบสัดส่วนแล้วหุ้นกู้นี่นะฮะคุณไปอุ้มเขาเนี่ยถึงประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม อี เนี่ยคุณเข้าไปช่วยแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เขามีรายละเอียดนะฮะคุณณทีพัฒน์เนี่ยขอบพระคุณนะฮะคุณณทีพัฒน์ พรรคก้าวไกลนะฮะ พรรคก้าวไกลนี่เขาทำงานค่อนข้างดีนะฮะ ผมให้คะแนน จะเรียกว่าดีหรือดีมากก็ได้หลายคนนี่ดีมากเลยคุณวิโรจน์เนี่ยผมให้คะแนนดีมากเลยพรรคก้าวไกลนะครับ เมื่อวานนี้คุณสุทินคลังแสงนี่ก็อภิปรายได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมมองข้ามพรรคเพื่อไทยไปไม่ใช่ฮะ คุณสุทินคลังแสงเนี่ยอภิปรายได้ดีแล้วคุณ สรัญวุฒินะฮะท่านก็ให้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์มาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไป คุณณทีพัฒน์บอกว่า ลงไปในรายละเอียดเลย สี่แสนล้านนี่นะครับให้ประโยชน์กับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบริษัท นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยสมมติถ้าเฉลี่ยนะเฉลี่ยนะเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆเนี่ย ปรากฏว่าแต่ละบริษัทนี้ได้ สามพันสองร้อย ล้านครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ห้าแสนล้านที่ไปดูแลล้านเก้าแสนรายครับ หนึ่งล้านเก้าแสนราย ไอ้ เอส เอ็ม อี เนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนรายนะแต่หุ้นกู้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบริษัทเท่านั้นนะเพราะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบริษัทเนี่ยได้อานิสงส์ จากพรบเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยถึงบริษัทละประมาณ สามพันสองร้อย ล้านนี่ตัวเลขค่าเฉลี่ยนะ ส่วน เอส เอ็ม อี แต่ละเจ้านี่นะครับหนึ่งล้านเก้าแสนรายหรือหนึ่งล้านเก้าแสนเจ้าเนี่ยนะ จากจำนวนเงิน ห้าแสน เฉลี่ยแล้ว ได้แค่ เจ้าหนึ่งนี่นะครับ สองแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท เมื่อเทียบกับบริษัทยักษ์ที่ได้ สามพันสองร้อย ล้าน ปรากฏว่า เอส เอ็ม อี ได้น้อยกว่า หมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เท่าครับนี่ไงฮะตัวเลขเนี่ยเอาตัวเลขคร่าวๆดูคราวนี้ถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะ ทางสสพรรคก้าวไกลท่านก็ยังอธิบายเลยว่าไอ้คณะกรรมการที่มากำกับดูแลมัน มันเอาจากราชการทั้งหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่เขามี บุญมีคุณกับคณะรัฐประหารเพราะตอนเขารัฐประหารนี่นะครับผมเชื่อว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่จำนวนไม่น้อยเนี่ยเข้าไปสนับสนุนพวกเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเป็นราชการเนี่ยกรรมการการลงทุน แล้วก็มี แบงก์ชาติมีกระทรวงการคลัง มีอะไรต่างๆนี่นะครับ เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการกำกับคณะกรรมการดูแลการลงทุนกองทุนแล้วก็ไปดูแลตราสารอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นราชการเนี่ยเมื่อเป็นราชการเนี่ย เมื่อเป็นราชการเนี่ยขออนุญาตด้วยความเคารพครับคนมีอำนาจสูงสุดนี่สั่งได้ฮะก็ไปตามระดับชั้นเขาอะลองไปดูแล้วกันและจริงๆเนี่ยนายกรัฐมนตรีสั่งได้นะครับ และปรากฏว่าสส ก้าวไกลนี่นะครับท่านก็ไปดูแลไปดูในรายละเอียดเลยปรากฏว่าท่านหยิบยก สี่บริษัทยักษ์ใหญ่ฮะคือ ซี พี ไทยเบฟแล้วก็ปูนซีเมนต์ไทยและช.การช่างนี่จะได้รับอานิสงส์ค่อนข้างมาก สี่บริษัทเนี่ย รับอานิสงส์ไปเต็มๆเลย นะครับคือดูเหมือนจะมีหุ้นกู้เขาเรียกเป็นผมเรียกเป็น เขาเรียกเป็นตัวนะฮะแต่ผมเรียกว่าเป็น เป็นกรณีดีกว่า ซี พี มีหกสิบแปดกรณีไทยเบฟมีเอ่อ ไทยเบฟมียี่สิบเอ็ดกรณีฮะแล้วก็ ผมจดตัวเลขมาไม่ครบขอประทานอภัยแล้วมีมีไม่ไม่กี่กรณี ไทยเบฟมีห้าฮะแล้วก็ กรณีของการของ ปูนซีเมนต์ไทยนี่มียี่สิบเอ็ดฮะแล้วก็ ซี พี เนี่ยจะได้ จะได้รับอานิสงส์ไปประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านนะฮะ ส่วนไทยเบฟก็ได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแล้วก็ปูนซีเมนต์ไทยนี่จะได้ไปประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน และช.การช่างเนี่ยจะได้รับอานิสงส์นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ตรงนี้เราต้องตามเข้าไปดูโดยละเอียดนะนี่เป็นตัวเลขที่นำมาอภิปราย ในสภาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติที่เป็นจริงเนี่ยรัฐบาลอาจจะไม่รู้จะปฏิบัติยังไงเท่านี้หรือเปล่าหรืออาจจะน้อยกว่านี้หรือจะเป็นยังไงเราต้องตามกันไปดูอย่างใกล้ชิด นะครับแล้วก็ ผมขออนุญาตที่จะนำเอาข้อมูลบางส่วนเนี่ยมากราบเรียนท่านผู้ชมคือมี รองหัวหน้าพรรค ก้าวไกลเนี่ย ท่านอภิปราย ในสภาด้วยเช่นกัน ผมผมเชื่อว่าท่าน มีแหล่งที่มาของข้อมูลเนี่ย ที่น่าเชื่อถือนะฮะแล้วท่านก็อภิปรายในสภาซึ่งหมายความว่าพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศเนี่ยเฝ้าติดตามติดรับชมอยู่ ท่านบอกว่าเนี่ย ท่านได้ข่าวมา ว่ามีการ แบ่งสรรปันส่วนให้สส เป็นโครงการ รายละแปดสิบล้าน นะท่านพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ นะครับนี่ไงฮะ ไอ้ หนึ่งจุดเก้าล้านล้านเนี่ย มันลงไปที่สสสมมติแปดสิบล้านสมมติจริงนะฮะสสห้าร้อยคนเนี่ย นะครับแปดสิบล้านเนี่ยพันก็สี่หมื่นล้านแล้วฮะ นะครับ ร้อยพัน เดี๋ยวนะฮะห้าร้อย เติมเข้าไปเป็น ห้าพัน แปดห้าสี่สิบก็เป็น สี่หมื่น ล้าน สี่หมื่น ล้านเนี่ยสส เอาไปดูแลเอาไปบริหารจัดการถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีโอกาส รั่วไหล ค่อนข้างมากหรือจะกล่าวได้ว่ามีโอกาสรั่วไหลอย่างแน่นอน เพราะว่าเวลาสสไปจัดการเนี่ยโดยทั่วไปแล้ว มันก็มีเงินทอนฮะ ไอ้เงินทอนนี่แหละก็คือ ก็คือการคอร์รัปชันโกงกินแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นดูไปแล้วเนี่ยมัน หวังยากมากเลย ว่า ไอ้เงินจุดหนึ่ง หนึ่งจุดเก้าล้านล้านจะไม่รั่วไหล ผมเองได้ยืนยันแล้วนะครับว่าให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ติดตามตรวจสอบการใช้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองให้เต็มที่ผมยืนยันนะฮะสมมุติถ้าตกเข้าไปในกระเป๋าของคนจนจริงๆ หรือคนชั้นกลางระดับกลางระดับล่างเนี่ยไม่ใช่ตกเข้าไปในกระเป๋าของเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือคนชั้นกลางระดับบนนะเพราะพวกนี้เขาจะขยักเอาไว้เพื่อไปลงทุนถ้าหากว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้กำไรเขาก็ไม่ลงทุนนะเพราะเงินก็จะไปติดอยู่ในกระเป๋าเขาเพราะฉะนั้นเงินจะไม่หมุนไม่สะพัดนะและเศรษฐกิจมันก็จะนิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมจึงเป็นห่วงเพราะว่าดูอย่างน้อยเนี่ย รอง รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านก็บอกแล้ว นะครับว่าสสจะได้รับงบไปดูแลคนละแปดสิบล้าน จริงเท็จไม่รู้นะเพราะว่านี่เป็น นี่เป็นข้อมูลที่ท่านอภิปรายในสภาผมเองไม่สามารถไปตรวจสอบได้แต่ผม เชื่อมั่นนะว่าท่านคงจะมีแหล่งที่มาของข้อมูลดังกล่าวเนี่ยที่เชื่อใจได้ คราวนี้เมื่อวานเนี่ย คุณสรัญวุฒิสรัญเกตเนี่ย ท่านให้ข้อคิดที่ดีนะคือท่านต้องการที่จะให้ ชนบททันสมัยและให้ประเทศนี้ทันสมัยแล้วก็ท่านอภิปรายบอกว่าจะต้องใช้งบประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้าน แล้วท่านบอกว่าที่มาของงบงบประมาณเนี่ย แจงที่มางบประมาณเลยนะครับท่านบอกว่าตัดมาจากงบหกสามหกสี่เนี่ยได้ สองจุดห้า ล้านล้าน ท่านบอกว่าถ้าหยุดไม่ไปช่วยบรรดาเศรษฐีมหาเศรษฐีหุ้นอะไรต่างๆนี่หุ้นกู้อะไรต่างๆ แล้วก็เลิกซื้อ อาวุธกองทัพเนี่ยงบกองทัพเนี่ยตรงนี้ก็ตัดได้อีกประมาณหนึ่งล้านนะฮะ แล้วถ้าหากว่าทำการกู้ภายในประเทศท่านบอกว่าบรรดาเศรษฐีมหาเศรษฐีในเมืองไทยนี่ยังเยอะฮะ ไม่ใช่จำนวนคนนะฮะแต่ว่าความร่ำรวยเนี่ยเมื่อวานมีตัวเลข คุณสุทินคลังแสงเนี่ยออกมาจากประชาชาตินะครับก็คือคน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเจ้าของโภคทรัพย์ทั้งหมดนี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วดูเหมือนจะมี คน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเจ้าของโภคทรัพย์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีบริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย เป็นเจ้าของความร่ำรวยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเลยนะครับนี่ตัวเลขของคุณสุทินนะ คราวนี้กลับมาสู่เนี่ย สรัญวุฒิเขาบอกว่ากู้ภายในประเทศได้หนึ่งล้านล้านซึ่งผมก็เชื่อเพราะว่าผมดูลีลาของรัฐบาลแล้วเขาใช้วิธีการจูงใจก็คือ เวลาออกพันธบัตรเนี่ยเขาจะให้ดอกเบี้ยสูงๆสามเท่า ของดอกเบี้ยปกติโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นคนก็ คนก็ไปแย่งกันซื้อสิครับและคนที่มีอำนาจในการแย่งซื้อได้มากที่สุดก็คือคนมีในคนมีเงินในกระเป๋าเยอะๆก็คือคนร่ำรวย นะนี่คือที่มาของเงินที่คุณ สรัญวุฒินี่ท่านบอกว่าสามารถที่จะระดมได้มา สี่จุดห้า ล้านล้านเลยทีเดียว ผมเองเนี่ยอยากจะเห็นชาติบ้านเมืองนี่ ก้าวไปข้างหน้านะฮะเพราะฉะนั้นผมยังยืนยันข้อที่หนึ่งก็คือเลิกพรกซะครับ เลิกทันทีเลยนี่วันนี้เนี่ยตั้งต้นผ่อนปลนเฟสสามคุณไม่ต้องเป็นเฟสเฟสอะเลิกไปเลยแล้วให้ราษฎรนี่กลับมา มีชีวิตทางธุรกิจนี่มีชีวิตทางเศรษฐกิจนี่เหมือนเดิม นะข้อที่สองนี่คุณก็ ดูแลการผลิตทางด้านการเกษตรให้ดีไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งแล้วดูแลโรงงานอุตสาหกรรมให้ทั่วทีทีท่วน ทั่วทั้งประเทศไทยให้เร่งการผลิตแล้วก็ การประมงก็เหมือนกันฮะเป็นที่มาของรายได้เข้าสู่ประเทศมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยกเลิกพรกคุณไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับขณะเดียวกันเนี่ย ทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยคุณก็ไป เอางบประมาณทุ่ม ไปเตรียม ชุดตรวจด้วยน้ำลายเนี่ยซึ่งราคาถูกกว่าชุดตรวจปกติ อาร์ ที พี ซี อาร์ ชุดตรวจด้วยน้ำลายเขาเรียก อาร์ ที แลม เนี่ย ทุ่มเข้าไปเถอะครับไอ้นี่เงินผมว่าใช้ระดับแค่หมื่นล้านเองฮะเหลือจะ พันแก่ๆพันหนักๆหมื่นล้านเท่านั้นเองแล้วขณะเดียวกันก็ไปเตรียมยาไว้ให้เพียงพอในกรณีที่อาจจะมีคนป่วยเพิ่มมากขึ้นไอ้นี่ไม่ได้หมายความว่าเรา มา สาปแช่งประเทศไทยตัวเองไม่ใช่นะฮะแต่เตรียมไว้เพื่อความไม่ประมาทถ้าคุณมียาเตรียมไว้พอเพียงนี่คุณไม่ต้องกลัวเลยสมมติถ้ามีคนติดเชื้อขึ้นมาเป็นนะฮะ เป็นโรคขึ้นมา หนึ่งเนี่ย การติดเชื้อมันเป็นศูนย์แล้วสำหรับคนภายในประเทศไทยกันเองมันมาจากต่างประเทศ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้ คนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศที่ติดเชื้อมาเราก็กักตัวเขาสิครับแล้วก็คอยดูแลว่าเขาและหากถ้าจะป่วยก็มีจากจำนวนเนี่ยซึ่งก็มาวันละประมาณสี่รายห้ารายสี่รายห้ารายเพราะเดือนหนึ่งก็อย่างเก่งก็ประมาณเป็นร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้น ไอ ซี ยู เรานี่รับพอเพียงครับมีระดับพันและเครื่อง ช่วยหายใจระดับสูงนี่เป็นหมื่นเครื่องเพราะเรารับมือได้อยู่แล้วเราเราไม่เราไม่ประมาทครับ เราไม่นิ่งดูดายครับแล้วเราไม่ไม่คาดหวังว่าจะเป็นมีการติดเชื้อสูงๆเนี่ยโรงพยาบาลศิริราชเขาออกแถลงการมาแล้วนะครับว่าที่มีข่าวหรือมีอาจารย์หมอท่านหนึ่งของศิริราชบอกว่าระลอกสองนี่มันจะหนักกว่าเดิมแล้วบอกว่าคนป่วยนี่จะเป็นยกกำลัง เอาสมมติเดิมเนี่ยมีพันคนยกกำลังเข้าไปนี่ศูนย์สามตัวกลายเป็นศูนย์หกตัวนะฮะก็กลายเป็นล้านคนอย่างเงี้ย นะทางศิริราชเนี่ยโดยรองคณบดีเนี่ยท่านก็ลองมาแถลงว่าเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่ามีการสัมภาษณ์ยาวเพราะฉะนั้นนี่คนที่ไปลงข่าวนี่ตัดตอนเฉพาะบางช่วงบางตอนก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วไปตัดตอนเอาตอนที่อาจารย์หมอไปพูดถึงเรื่อง ไข้หวัดสเปนซึ่งมีคนตายทั่วโลกยังไม่ยุติบางคนบอกห้าสิบล้านคนบางคนบอกร้อยล้านคนเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อแล้วครับว่าจะมีระลอกสองถ้าประชาชนทั้งประเทศท่านผู้ชมครับช่วยกันนะปากต่อปากช่วยกันเข้มงวดนะหกเรื่องนะฮะก็คือกินร้อนช้อนกูอยู่ห่างล้างมือ ใส่แมสไม่แตะหน้า นะครับอย่างเคร่งครัดอย่างเงี้ยไม่มีทาง สมมุติถ้าเขาเปิดเมืองมีพรกจริงนี่นะครับเลิกพรกจริงเนี่ยเราก็ เราก็ เคร่งครัดในหกเรื่องเหมือนเดิมแต่ว่าใช้ชีวิตทางเศรษฐกิจเนี่ย ทำเต็มที่นะฮะผมว่ามีทางนี้ทางเดียวขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องจับตาดูว่าเขาจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านหรือเปล่า ขณะเดียวกันพวกเราทุกคนที่เป็นเจ้าของประเทศนี่ก็ต้องติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะครับว่า รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยจะเอาเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านไปใช้ยังไงจะไปไปช่วยพวกเจ้าสัวหรือเปล่าที่บอกเนี่ยนะครับก็คือมหาเศรษฐีโดยเฉพาะยิ่งคือบริษัทยักษ์ใหญ่สี่บริษัทเรื่องที่บอกเนี่ยคือถ้าเป็น มหาเศรษฐีเนี่ยนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะได้ บริษัทละ สามพันสองร้อย ล้านนี่เฉลี่ยนะฮะแต่ เอส เอ็ม อี ย่อยๆเนี่ยจะได้ สองหมื่น สองแสน กว่า สองแสนหก เท่านั้นเองต่างกันตั้งหมื่นกว่าเท่านี่ซึ่งมันไม่ถูกนะ มันไม่ถูกเราค่อยๆติดตามไปฮะเพราะเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องของรัฐบาลแต่เราสามารถจับตามองเราสามารถส่งเสียงได้นะฮะวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นได้ เราเป็นเจ้าของประเทศนะเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ย ผ่านโควิดอย่างแข็งแรงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างกระฉับกระเฉงสามารถไปแข่งขันกับประเทศอื่นได้และผมได้ให้ข้อคิดแล้วนะครับผมเตือนรัฐบาลอีกนะครับว่าถ้าคุณจะรับนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาต้องบังคับตรวจทุกคนเลยนะครับเมื่อวานนี้จากเยอรมันมาหนึ่งรายนะฮะ ด้วยข้อตกลงระหว่างประเทศนี่พอจับตรวจปุ๊บมีเลยฮะทั้งที่ตรวจออกจากประเทศเขานี่ไม่มีนะฮะเยอรมันนะฮะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นตัวอย่างแล้ว ผมยืนยันฮะอย่าเพิ่งรับนักท่องเที่ยวหรือคนต่างชาติเข้ามาเมื่อวานนี้ รับชาวเยอรมันเข้ามาหนึ่งรายอาจจะด้วยข้อตกลงระหว่างรัฐบาล เวลาเขาเดินทางมาจากประเทศเยอรมันเนี่ยเขาตรวจไม่มี แต่พอมาตรวจในไทยเนี่ยใช้ nasopharyngeal swab นี่มี เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะให้รัฐบาลทุ่มเงินในการผลิต อาร์ ที แลม แล้วก็คนต่างชาติทุกคนกระทั่งคนไทยที่กลับมาคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศทุกคนเนี่ยให้ตรวจ อาร์ ที แลม ท่านผู้ชมครับผมก็ขออนุญาตที่จะกราบลา ท่านผู้ชมในวันนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันทุกวันนะฮะจันทร์ถึงเสาร์ เจ็ดถึงแปดนะฮะนาฬิกาแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็บ่ายถึงบ่ายสองนะครับวันนี้ขออนุญาตกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ